ว่า
ครับ
ทำไมช่วงเอวก็ดีกันนะเด็กวัยรุ่น โอ้โห นี่ผมอาจจะตกงานได้เลยนะครับเนี่ย น้องนนท์ The Voice นะครับ เอ เอฟ รุ่นแรกครับ
จะไว้รุ่นแรกครับ
เพราะไม่ใช่ The Voice The Voice เฮ้ย
รุ่นแรก
โอ้ วันนี้พี่พี่
โอ้
เขาเรียกว่า เราทดสอบ
ได้ไม่เป็นไร
ทดสอบความรู้ทั่วไปของคนที่นี่
ครับ
เห็นไหม เห็นไหมเขาวัยรุ่นทั้งนั้นเลยรู้หมดเลย นะฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับผมเอ่อไม่ทวงแต่ผมไม่ลืมครับผม
โอ้โห นี่นนท์ร้องเสียงได้หวานมากเอ๊ะแต่ได้ข่าวว่าเราออกไปทางลูกทุ่งเนี่ยเหรอ
โอ้ผมมาจากสากลจริงๆผม
ฮะ
ผมมาจาก จริงๆผมเรียนนอกมาครับแล้วก็ใช่
โอ้โห เด็กนอกเลยเหรอเนี่ย
เป็นผมถนัดสากลมากๆเลย
โอ้ถนัด สากลนะ
Happy Happy Birthday อะไรเงี้ยผ่านผมมาหมดแล้ว
โอ้โหเหรอครับเหรอครับโทษโทษนะอยู่นอกนอกนี่เรียนที่ไหนครับ
ใช่ ผมเรียนฟรังก์เรียนฟรังก์ครับเรียนที่ฟรังก์
พี่ก็เด็กนอกเหมือนกัน เรียนฝรั่งโอ้โหเด็กฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย
ฟรังก์ฟรังก์ทนครับผมฟรังก์
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับฟรังก์
ที่ไหนนะ
ฟรังก์ทนครับผมแล้วก็
อ๋อฟังโทนโอ้โห
แล้วก็ไปเรียนเรื่องเอ่อ accent เสริมเกี่ยวกับ
ไปเรียน accent เสริม
ใช่ที่ซาน
มีหน้าร้องเพลงดี
ใช่ผมไปเรียนที่ซานมาเลยเรียนตรงมาเลย
ที่ซานโอ้โหซานโอ้โหนี่ไปแปลว่าครอบครัวเขารวยนะ
ใช่ ใช่ ซาฟารีเวิลด์
เรียนที่ฝรั่งเศสเสร็จปุ๊บไปที่ซานอีกนะซานฟรานซิสโกอีกดู
ไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์ครับผม ไปเรียนภาษาสัตว์พอดีชอบสัตว์มาก
ออกไปเรียนภาษาสัตว์เหรอ
ใช่นิดนึง
โอ้มีหน้า เอ่อเวลาตะกี้โทษนะฮะจะไป ลงหนังไหนครับเนี่ย
วันนี้วันนี้ไม่มีหนังฉายครับผม
ไป ไม่เหรอฮะที่เขาไปส่องไฟให้คนไปนั่งตามเก้าอี้เหรอ นี่มันรุ่นพี่เลยเนี่ยมันจะเป็นแถบแบบเนี้ย
สวัสดีสวัสดีก่อนครับสวัสดี สวัสดีนะครับพี่พี่และสันนะครับสวัสดีนะครับ
อ่าสวัสดีผู้อาวุโสทุกท่านนะครับด้านหลังเออ
สวัสดีพี่สายชนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ต้นนะครับ
ครับผม พี่ต้น
พ่อพี่หมอกนะครับ
ฮะ
สวัสดีพี่จืดนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เต้ยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ออสครับ
ครับผม ตะกี้เรามา
ครับ
featuring กันในเพลงของพี่อ๊อดแล้ว
ครับ
เอางี้เพลงที่นนท์ถนัดดีกว่า
ก็ที่บอกครับว่าเรียนสากลมาก็ต้องร้องสากลที่นี่ใช่ใช่
จริงป่ะ ลูกเล่นเยอะเราอ่ะ
เตรียม เตรียมสากลมาด้วย
นี่ตะกี้จะทักตั้งแต่แรกเลยเราเนี่ยโอ้โหทับหัวผู้ใหญ่นะเนี่ยยืนทับหัวผู้ใหญ่
อ่า
ไม่สุภาพเลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็เนรคุณกันแล้วนะครับ